สมุดบันทึกในกองขยะไม่ใช่ของสมชายอีกต่อไป ชายธรรมดาอย่างเขาพบว่าภาพวาดทุกภาพกลายเป็นจริงได้ เพียงขีดเส้นดินสอลงไป เริ่มจากข้าวไข่เจียวหอมกรุ่น จนถึงรถสปอร์ตสีแดงเพลิงที่เปล่งประกาย แต่แล้วเขาก็เผลอวาดปีศาจที่มีดวงตาเรืองแสงสีแดง ลงไปในบันทึกโดยไม่รู้ตัว จากเงาตะคุ่มในมุมห้อง มันค่อยๆ ขยับ มันหายใจ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นเรื่อยๆ สร้างความหวาดผวาจนสมชายแทบคลั่ง เขาพยายามวาดกำแพงเหล็กขึ้นมากั้น แต่ปีศาจตนนั้นก็ฉีกมันขาดเหมือนกระดาษ เขารู้ว่าต้องหยุดมัน แต่จะหยุดสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากจินตนาการของตัวเองได้อย่างไร หรือเขาต้องวาดความว่างเปล่าทับลงไป สมุดบันทึกในมือสั่นระริก ปลายดินสอชี้ไปยังรูปวาดปีศาจที่บัดนี้กำลังยื่นมือมาราวจะคว้าตัวเขา สมชายหลับตาแน่น นึกถึงหน้าแม่ที่รักของเขา เสียงกรีดร้องดังสุดขีด ก่อนจะตามมาด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุก แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างก็ยังคงอยู่ โล่งอกระลึก แต่ปีศาจตนนั้นมันกำลังหัวเราะอยู่ในสมุดบันทึกเล่มเดิม ก่อนจะวาดรูปตัวเองลงไปอีกครั้งบนหน้าถัดไปด้วยสีแดงฉาน